สบายดีพี่น้อง
สบายดียามมื้อแลงพี่น้อง
ตะวันมีหยังเด้มาสะพายข่อยเนาะ
เออซื้อเครื่องให้ผัวได้มื้อนี้พี่น้องออกไป
อ่า
ออกไปช็อปข้างนอกมา
หยังเด้ของไผกัน
โอ้ยนะของเมีย
ของเมีย เดี๋ยวของข่อยอยู่บ่
เออ
โอ้
สุดกีฬา
โอ้
มักอยู่บ่
มัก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 เท่าใดเบิ่น
บ่บ่บอกดอก
กีฬา โอ้ยได้ใส่ชุดกีฬาพี่น้อง
ดมอีกพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่เขาซื้อเครื่องใหม่เขาต้องดมด้วย
อืมซื้อสุดกีฬาให้กล้าประเทศไทยได้พี่น้อง
นะ อ่าสุดนี้
ส่งขายาว
ส่วนขายาวจากโตน
อันนี้เป็นสูตร
เดี๋ยวก็น่าให้ค่อย
ให้เพิ่นใส่นอนนะพี่น้อง
ให้ค่อยใส่เลยบ่
อยากใส่ก็ใส่แหล้วซื้อให้เนาะพี่น้อง
สุด สองสองโตพี่น้อง
เอาไปไปดูไปลองดูสีฟ้าอันคืออยู่บ่
สบายดีจ้าพี่น้อง
อันเด้พี่น้อง
ใส่ชุดกีฬาก่อนไหมยัง
มักอยู่บ่
ใส่ชุดกีฬาก่อนไหม
อันลองซื่อๆได้แล้วก็สิเอาไปปั่นเบิดนี่
มันหอมเลย
หอมพี่สังเด้เขาห่อยจักขี้ฝุ่นพี่พี่สังเนาะ
คิวน้ำ
ตาหน้าอันนี้ก็ได้
บ่สุดกีฬาข่อยตอนนั้นไปปั่นรถ
คิวน้ำ
ส่งข่อยบ่ปั่นแล้วมันนอนเลย
บ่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 มันมีขี้ฝุ่นนี่เฮ้ยมาเบิ่งแน่เขาห่อยแน่นขังอัน แต้มทางข่อยซื้อนี่ขี้ฝุ่น คือส่งสองโต กันหน้าใส่ยีนมักใส่ อันนั้นมักใส่เห็ดกระปูนกับหยังหั้นนะพี่น้องก็เลยเสียดายส่ง ก็เลยซื้อแบบนี้ให้ซะ นุ่งแบบนี้แล้วก็นุ่งสบายอีก ส่งสองโต
เออกินลามาแล้ว
อืม
เออ
มานี่ดู
เป็นแบบ
อ้าวออกมาแล้วพี่น้อง มักอยู่บ่เฮ้ย
โอ้มาเลยเนาะมึงนอนสบาย
อืม
บริษัทโดนเลยสุกีฬาเนาะ
เออคือเนาะคันมักแล้วสิซื้อให้อีก
มา อีพอมาเสียงกีฬา
มันใส่สบายนะ
เออข่อยก็บ่จักแล้วว่าอยากใส่เนาะ มื้อนี้ไปเห็นมาก็เลยซื้อมาให้ซะสุดนี่
วันนี้ได้สิหาเตะบาน
ใส่นอนใส่หยังพี่น้องเอ้ย ป้ายก็เบาออกอีกถอดออกมาก่อนสิอันไว้ปั่นไว้ซักซะก่อนมัน ขี้ฝุ่นเฮ้ยมันคันได้นุ่งนะ
ส่งกัน ขอลองส่งกันด้วย
เบิ่งอ่ะ
อย่างเนาะ
ลองส่งแล้วพี่น้องมัน โอ้ยเพิ่นเฮอเครื่องใหม่ อ้าว ยับออกไปแน่ให้เห็นเบิดแน่เออ
เออ
พอดี
โอ้ขาดเลยพี่น้อง
คักบ่
อืมเป็นนอนครับ
อืม เอา แล้วตัวสีฟ้ามัน
เอ้าคือส่งขาดเนี่ย
ฮะ
อ้าพี่น้อง ส่งขาดเลยเนี่ย
บ่แม่นแบบมันบ่
บอกเป็นแม่นเลยเนี่ย บ่ว่าแบบอยู่แบบอยู่
โอ้ยขอยสิไปเปลี่ยนให้ซะน่ะ
บ่บ่มัน
นี่นี่นี่
ว้ายบ่ได้เบิ่งส่งขาดอหลี
นี่นี่นี่ให้เขาเบิ่งคลิปนี่พร้อมเด้อ ส่งยังบ่ทันยังมาได้ยันว่าเขาไปตัดไปยังบ่แม่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
ออกลูกออกลูก
ขาด
อืมส่งขาดตายแหละข่อยก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
ต้องขาด เอาไปเปลี่ยนนะก็ได้ คือให้ใส่เป็นยิบเองบ่
บ่แล้วส่งใหม่เขาสิมายิบแนวใด
เนาะเอาไปเปลี่ยนเนาะ ไปเพิ่งซักก่อน
อืมเปลี่ยน เอาใส่สีผ้ามึงดูบัดนี้
เจ้าก็ร้องเด้อมันรู้สึกเจ้าเด้อบัดเด้อผ้าพี่น้องบัดนี้ยังสิพี่ยัง มียังอยู่บ่โอ้สีผ้านี่งามเนาะ
โอ้ยเมียเลือกนะงามมาแหละ งามมาแหละ อืมเข้ากันกับเสือตัวนี้ไว้
อืมเข้ากันกับเสือเนาะ
อืมโอ้ยเอารอระบาดนี่โอ้ยตาย
มีดำบ่ปานนั้นเนาะ
รอลากใส่เลยบาดนี้ <laughs> อ้าวลองเสือดูบาดนี้
เฮ้ยเสือก็มีบ่
มีอะไร ฮะ ได้เสืออีก
แจ้งเนาะตัว
อืมแกะออก
เสือ ตักแล้วพี่น้องก็ได้มาก
อืม
มักแบบนี้แหละเสือ
มักโลดเนาะหั่นใส่ก็งามโลด
โอ้
เป็นอะไรเลย
งามงามพี่น้องเลย
อืมมอมแก้มโลด
ฮะ
<laughs>
ขอบใจตาอ้นหลายๆเนาะที่ซื้อเสือให้ ยังพี่น้องเลย
ใช้เบิ่งของของเมียดูบัดนี้
ของเจ้าก่อนนะ ไอ้ตาออกมา
ซื้อหัวกล้องมันหัก
ของเฮาบ่
อันหนึ่งของเฮา ใช้อยู่ใส่ละทงค่ะ
ลูก อืม
ใส่ละทงค่ะ
น้องนุ่งบ่ได้ของแม่ลูกเอ้ย
ชุดนอน ข่อยซื้อชุดนอนข่อย นอนยากเลยข่อยก็เลยหาชุดนอนใส่
อืม
โอ้ยโอ้ย
มันอันนั้นขี้ฝุ่นสิซักซะก่อน ซื้อชุดนอนพี่น้อง
โอ้ยเฉียดเที่ย
อันนี้พี่น้องเด้อ ให้เพิ่นรีวิวเอง เสือตัวนี้เนาะ
ชุดนอนส่ง ขับบ่จักเดือน
อืม
น้อยบ่บ่จักพี่น้อง หัดท้องข่อยบ่จัก
ใส่ไปผังงานเนาะเพิ่น
ข่อยก็สิใส่แต่เสื้อนี่ละซุบใส่ซะก่อน ส่งเอาไว้ก่อน บัดท้องแวบจังใส่
<laughs> ต้องแบบเป็นไรพี่น้อง
โอ้พอพอดีมันงานลงเลยเนี่ย
เอ้ามันคือน้อยแท้
อิหยังเนี่ยเสืออีก
สุดนอนนั่นแหละ
เป็นสุดบ่
สิฝุ่นแท้ได้เหรอมันบ่เก่ง
คือบ่ซื้อเอาตัวแบบเหลื่อมๆไงตัวแพร
บ่
อ้าวส่ง
ลื่นๆมักบ่
เฮ้อ เขาบ่มัก
ส่งเหี่ยอีกแล้ว
เพิ่นมักใส่แบบนี้พี่น้องเด้อ
อันนี้ เป็นชุด
เสื้อ
เอาจะทายอยู่ว่าข่อยเบิดเท่าไหร่ ไปแล้วดีใจละเออคือคือจะใส่เสื้อตัวนี้เฮ้ย
ข้องามนะฮะสื่อเออ
งามบ่
คนมาคนนี้แหละสิครับ
อืม งามเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นมักหลายคือเนาะ เสื้อกาแค่
โอเคเนาะถือ
เอาตัวอะไรนี่ บ่ออกบ่ไป
คอยว่าโตสองร้อยเนาะ
เอ็กซ์ แอล เบอร์ เอ็กซ์ แอล
ตัวไหน
อืมตัวสองร้อยนะบ่แพงปานใดดอกพี่น้อง
อืมงามพี่น้อง
ของนางลุงหาเสื้อผ้าใหม่เพิ่นยังหลายอยู่พี่น้องก็เลยบ่ได้ซื้อให้ ลูกสาวค่ะ
เนาะ
เครื่องเครื่องเพิ่นหลายอยู่ น้องลุงก็ซื้อเป็นหมวดอันขนมให้เพิ่น มา ไว้กิน
ส่งส่งเขาก็ได้ไปเปลี่ยนตัวหนึ่งเนาะคน
เสื้อผ้าเออได้เปลี่ยนแล้วมันขาดเออข่อยหันบ่ได้เห็นเด้อเฮ้ย
ได้เปลี่ยนเลยพี่น้องเด้อ แม่นเลยให้เขาเบิ่งคลิปเลยเด้อตัวนี้นี่นี่นี่
อืม อืม
อืมเป็นหมดกับบ่เอาอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าบ่มีตัว แม่นเนาะหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่วงเวียนพุ่นเด้อเฮ้ย
เออไปเปลี่ยนคืน
ห้านอันใกล้หม้องเฮาซื้ออันนั้นขากล้องนี่แหละ ห้านนั่นแหละ
ก็ส่งขาดเนาะพี่น้องเนาะใช่ยัง แต่งามอยู่
เปลี่ยนมันมีสองตัว
ให้เขาไปแก้ไขคืน
ที่แรกข่อยสิเอาสีนี้เอาเอาส่งอันนี้กับสีอันสีเทาให้
เออส่งไปหนึ่งก็งามเลย
อืมจะใส่คือแหละ
บ่เอาแต่สีเทาสีนี้กับสีแดงก็ได้
อืมสีแดงก็มีสีแดง
เอาสีแดงก็ได้
ฉันเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนเอาสีแดงเนาะ
อ่า
ไปเปลี่ยนเลยว่าซั่น
โอ้คำเลยบ่ไปแล้วมื่นแล้ว
เขาบ่ทันปิดดอกเรายังว่า ยูทูบเบอร์มาแล้วคือบ่ถ่ายแหน่เจ้าซื้อเสื้อผ้าน่ะคือบ่ถ่ายแหน่เพิ่นว่า เจ้าของห้างน่ะคือบ่
เขาฮู้จักบ่
โอ้ได้เราติดตามอยู่ คือบ่ถ่ายคอยแหน่เพิ่นว่าโปรโมทห้านให้แหน่เพิ่นว่า อ้าวบ่ถ่ายแล้วว่าซั่นนึกว่าอยากเข้าคลิปเข้าเคิบ <laughs> อยากอยากอายอยากเอ่ยอย่างไรเนาะ
ตกลงเขาไปเปลี่ยนหมดละ
เออว่าอยากพาไปเปลี่ยนเลยหั่นแหละ บ่ได้ไปดอกพี่น้องพ้นหำมาแล้วบัดนี้
บ่ได้ไปเนาะ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝนตกแล้วมื้ออื่นพุ่นละจังไปเปลี่ยน อืมส่งก็ได้เนาะ
เจ้าชื่อบ่เท่าไหร่เอาคอยทายเด้อข้อยสิเดาอ่ะ
เออ จะเบิดเท่าใดเบิดนี่เบิดนี่เบิด
เบิดประมาณสี่แสน
บ่ฮอด
แม่นบ่ เท่าใด สองแสน
บ่ฮอด
อ้าว คือว่านะ
เอ้าก็บ่ฮอด
บ่ว่าถูกปานนี้ เสื้อข้อยก็สองร้อยแล้ว
เอ้า อือ
สองแสนเลย
เออประมาณนั้นแหละเกือบเกือบ
สองแสน
เกือบเกือบนั่นแหละเอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเงินทุกคนที่เข้ามารับชม
อ่า ตกลงเท่าไหร่ก่อน
ติดตามช่องกาหน้าตาอ้นจ้า บ่บอกชื่อไห้กันหนุ่มโลด
อ่ะบ๊ายบายพี่น้องลาไปก่อน